จะเล่นตัวอะไรน่ะอ๋อตัวนั้นโอเคผมจะเล่นตัวนี้ผมจะแบบไปเป็นไปเป็นเทพเจ้า
NASUS jungle NASUS jungle
เกม เทพว่าไง
ก็ได้นะตัวมันเอาไปเล่น mid ได้ มึงจะไปไหนอะ mid หรือ top
ไปที่ไอ้กายไป top ไงไอ้กายไป top
เออได้ตัวมันเฟี้ยวจะตาย NASUS jungle ต้องเอาอะไรแบบวะ
อายุ
Fleet Footwork หรือว่า Phase Rush วะเนี่ย Fleet Footwork แม่งเลยเฟี้ยวดิเน้นเท่ไม่เน้นใช้งานทำซีซีแล้ววิ่งไวใส่
ดูดเงี้ยดูดเขาแล้วเราเร็วขึ้น
เออเฟี้ยว
Three hours later.
ต้องในนาท่าแรกอยู่แล้วเนาะตัวเนี้ย
ใช่วีโก้ต้องแนะนำท่าแรกวีโก้เอาไป mid lane ก็ดี
เออดาบมันยาวดีว่ะ
เล่นได้สบายอ่ะเจอตัวอะไรวะอาร์คชาน
อาชานเคยเล่นตัว
อ่าน
ประมาณนี้
นี้เปล่าวะเนี่ยเคยเล่นครั้งหนึ่ง
ที่เฮ้ย
เฮ้ยโดน โอ้โห โอ้
เออเฮียอะไรวะเนี่ย เชี่ยอะไรวะเนี่ยมันเอาปะ มันเอาเล็กกูเปล่าวะไม่เอาวะเฮียแม่งเวทเอาหำไม่สัตว์มึนเกินจาน
พอแล้วไม่เรียนไม่อยู่หรอ ไม่ยาโอดาบยาวกว่าพี่ผมพลาดแทน
เอ้า โดนได้เหรอวะอุตส่าห์เล็งให้มันไม่โดน เฮ้ยแต่พอมันเป็น Fleet Footwork แล้วมันฟาร์มง่ายวะช่วยได้เยอะเลยวะ
มันต้องเป็นอัพขนาดไหนวะพี่เจมันถึงจะสามารถแบบใช้แบบนี้ได้
เน้นอัพท่าไหนเน้นอัพท่าแรกไม่ใช่เหรอแล้วหมายถึงอะไร
มันใช้ร้ายคีย์ไม่ได้เลยอะ
เฮ้ยเฉาเฉาอ้อม
เอาเฮียมันไม่ได้กระแทก เอาขันนะเฉาเฉาเฉา
โอ้โห damage แม่งคนละเรื่องกับกูเลยปอน
เฮีย
มึงเจอสัตว์เดี๋ยวมึงเจอคู่แค้นกูฉันได้เลือกนายแล้วนายจะเป็นคู่แค้นของฉันตลอดไป
เอ้าเมื่อกี้เป็นบัคคีไปพี่เจม
ทำไมวะ
มันเดินแบบเดินติดคีประมาณแบบพอสองวิอ่ะ
ก็เลยเสร็จกูเลย
เออมันเกือบจะใส่ผมอยู่แล้วใช่แล้วมันแบบมีโลไม่กดโลกกดแฟดออกเลยอะไอ้
Hello.
เมื่อกี้มันวิ่งมาสมัยกูด้วยเอาสมัยปูกูด้วยไอ้กบกูด้วยไอ้สัตว์กวนส้นตีน
เฮ้ยเชี่ยมันหยามพี่เจมขนาดนี้ได้ยังไงวะ
กวนส้นตีนเนี่ยสัตว์ สองหนึ่ง ปิ้ง
ไม่อยากจะรู้ว่ามันจะทำสเต็ปอะไรเว้ยมันมันเดินมาแบบมันเดินมาแบบอยากให้ผมฆ่าเลยอะพี่เจม
เอ้ยนั่นมี teleport นะระวังนะ
ไม่เอาเลยเอาได้เลย ขอให้ปอนโชคดี
เอ้า
ไอ้เฮียรอดเฉย
เชี่ย ผมรอให้มันแบบจังหวะแบบมันจะแบบมันจะเอาผมไม่ได้อะ
โหดเกิน เฉาน่าจะเอาลิฟต์นะก็ระวังแล้วกันเลนบน
ถือว่ามีอะเนาะวินวอล์กอะ
เฉาแก๊งบน
เฮ้ยชินเฉามาว่ะ
เอ้าถือว่าเอาได้ปะ
อ้าวไอบอลเป็นที่อะไรตาย
ผมผมเห็นพี่เจมแบบอยู่อยู่ตรงกลางใช่ป่ะแล้วแบบว่ามันมันมาเทผมพอดีเว้ยแล้วผมก็เลยไม่ได้มองพี่เจมพี่เจมว่าเอาได้ปะพอดีจังหวะโคตรๆอ่ะ
โอ้โห
ไอ้เหี้ยก็หลังโคตรพอดีกูเอ้าเอาได้ปะกูก็เลยเอาเลยเว้ย
กูก็ใส่เลยไงคือจังหวะมันอยู่ไกลมันใช้ไม่ได้
ทำไมใช้ไม่ได้ใช้ได้
ช่วยหน่อยดิจะบวกอ่ะ
ไอ้พี่เจมอยู่เอาเดี๋ยวเดี๋ยว
มาหน่อยดิสโลแล้วเนี่ย โอนแล้วด้วยเนี่ย อยู่ดีไม่ว่าดี อะไรเวน เฮ้ยนั่นไงกำลังไปปอนหนีมาทางพี่มา
โอเคเบบี้โอเค
เอาเฉาได้ปะ เยี่ยมเอาเซตได้ปะ
เอาว่าว่าบ้านผมเลยไอ้เจ้า
เอาดิเอาดิลุมดิคนเยอะกว่าเอา
เอาใครเอาแล้วใคร cancel อ่ะ
ไอ้เหี้ยไกด์คนดีเฉยเลยมาเอา
เอ้า
ไอ้เหี้ย
มังกรดีกว่า มังกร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 
เฮ้ยกูเศร้าเลย
อะไรอ่ะ
งั้นเราได้คิว
เมื่อกี้อะไกด์คือถ้ามันลงมามันสี่หนึ่งเว้ย
เออ
มันเก็บไว้คิวเองอะดิ
โคตรเหี้ยเลยสัตว์
เหี้ยกายไม่หิวเฉยเลยอยากได้คิวเองเหรอกาย
ไม่รู้กูก็เห็นว่านึกว่าเพื่อนโดน
โหดเกินโหดเกิน
เล่มีฟรีๆนี่ปะ
เออพี่เจฟไอไอไอเล่ไป
เฮ้ยดึงดึงมาดิ สวยเล่สวยพอเล่พอ
แต่ล่างมาล่าง
ไปมันไป ผมไม่ได้นะผมผมไม่เอานะ ก็เรื่องนี้ โอ้โหกดไม่ทัน
เลือกคู่แค้นถ้าเวลาเลือกคู่แค้นมันเลือกจากในไหนวะต้องต้องติ๊กใส่เหรอ
เทมไม่ใช่ที่ใส่กด item กดเหมือนกด item ใส่เขาอะ
กดใส่ไกลๆได้เลยเหรอ
ใช่จากตรงบ้านจากเราอยู่บ้านก็ได้อยู่ใน map อะก็คือกดไปเลย
แต่ขอแค่เห็นมันอยู่ในแมปเหรอ
ใช่
อ๋อ กำลังไป
เอ้าโดนรู้อ้าวมึงไม่รอดแน่ไอ้สัตว์กูบอกเลย
แฟดแล้วแฟดแล้วเวนอ่ะ
สวย เปิดเลยปะล่ะน่าจะไวอยู่อะพวกเราอะมีบอลช่วยฟรีอะ
อ่ะโอ้โหพอเปิดเลยเท่านั้นแหละ
เอาเฉาก่อนนะเฉามันบาง
เฮ้ยใครก็ได้มาช่วยแทงไว้นี่หน่อยดิ
ที่ลงไปไม่ได้นะเว้ย
แทงแทงไอ้นี่ให้หน่อยเล่มาแทงไอ้นี่ก่อน
มาเอามันก่อนดีกว่าบวกกันดีกว่าไกด์มี teleport ปะ
เทเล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 
ไม่มี
โอ้โหไอ้เหี้ย
ออกเลยนะ
ปล่อยเลยถ้างั้นนะ
เดินดิ้นเลย เฮ้ย
สโลแล้ว เฮ้ยใครโดนตรงกลางอ่ะกำลังไป
เฮ้ย
เวนมาไล่ปอนอะ
รอดไอ้สัตว์ไล่กูเหรอตีอ่ะไล่กูเหรอไล่เอาว่ะแล้วเมื่อ support มาดีกลับไปแล้ว
หาไม่มีแล้ว
<laughs> เฮ้ยเล่แตกเมื่อเมื่อ support ไม่มีม้าขี่
<laughs>
ไปแล้วไก่ปู
เออว่ะผมเล่น
เล่น
Fountain Heart แม่งเลยเอาให้แม่งตีแบบ
เล่นกระจอก
slow กันเป็นแถบเลย เออว่ะเล่น Fountain Heart ดีกว่าของกูดูแบบสเปซสปะไงก็ไม่รู้แต่ก็ได้อยู่อะ
คือตัวกูจะตีไวก็ปกตินะบอก
มาเต็มเลยมั้ง
เตรียมลาก่อนพี่ผมไม่ผมมั่นใจ
ไม่น่ารอดแล้วว่ะ
เฮ้ยโดน
จัดการมันดิไกด์ โชว์พี่หน่อยดิไอปอนกำลังไป
ฆ่ามัน ไกด์ป้อมมันไกด์
โชว์ไดอะตามมันไปโชว์โชว์หน่อยดิ เอออมมันใส่มัน
เอ้าแล้วกูบอกให้ได้ไอ้เฮีย
ไกด์ต้องเป็นคนแทงก่อน
เออกูงงเลยกูบอกไอ้ตั้งนานแล้วไม่ใช่เหรอวะ แล้วเดินออกแบบแบบ step ไปนะ
ไม่มึงพูดทีเดียวน้องมันไม่สับมึงนึกว่าพูดเล่นมึงต้องแบบว่าได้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 อย่างเงี้ยไกด์ทีเดียวไงมันไม่ได้ใจมันก็ไม่ขึ้นนี่ไม่ถูกต้องไม่
<laughs> กูด้วย ก็ได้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 อย่างเงี้ยเหรอ
เออขึ้นเลยเนี่ยอันนี้คือขึ้นเลยมึงไม่เป็นอ่ะกลับไปเรียนใหม่ไปสัตว์ให้เรียนปลุกใจคนมาใหม่ไป
ไอ้เหี้ยต้องมีหลักสูตรปลูกใจด้วยว่ะ
ต้องมีไอ้เหี้ยเมื่อกี้มึงได้ทีเดียวน้องมันก็แบบอะไรอ่ะพูดเล่นหรือเปล่า
เออพูดที่อะไร
เล่เดินออกฝั่งไหนพี่
เออ มึงต้องแบบได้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 ไกด์ได้ได้ได้อย่างเงี้ยน้องมันจะได้รู้ไอ้เหี้ย
เป็นไรฟังไม่รู้เรื่อง
มาเอาดิ
ตลกแดกไอ้สัตว์ตั้งแต่กูเพิ่งห้าร้อยเองเนี่ย
แล้วก็กดอันติ ฮ่าฮ่าเลขสวยแล้วพี่เจไม่ต้องสแต็กอ่ะ
ไม่สวยแล้วเพราะฉะนั้นฟาร์มต่อไปเป็นหกหกหกแทน
<laughs>
ไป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 อ๋อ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 กูอยากจะบวกแกจะขาดแล้วไอ้สัตว์ทำไมเราถึงไม่ลงไปวะ เราไปบุกกับมัน
ไม่รู้เลย
งงไอ้สัตว์
อะ กดอันสี่ไม่ทันอ่ะแล้วอ๋อโดนไล่
มันแฟดหนีวะ กำลังไป
มันตัวเดียวน่ะ
มันแฟดอะดิไอ้เหี้ย ดูดิเวมันตีกูจากข้างหลังอะ
เฮ้ยมันได้มังกรไปสามตัวแล้วแล้วเพื่อนมันทำอะไรอยู่เนี่ย
Hello, motherfucker.
ไอ้สัตว์กูแตกอีกแล้ว
มันแตกอีกแล้วเหรอเฮ้ย
เอาเฉา
ตายไปแล้ว
ไม่ใช่หมายผมว่าผมจะเอาเฉาหมายว่าผมจะ
อ๋อ
<laughs> เฮ้ยเอาไม่โดนเฮ้ยโดนโดนใครไม่รู้
เอาโดนโดนอาคารโดนอาคาร
ไอ้เหี้ยโดนนักชา เอาเซ็ตเออวิ่งเข้าใส่วิ่งใส่เวนแล้วก็ดึงกระชากมันมาเออเอาเวนต่อไหนดี
เฮ้ยตายแล้ว
อาคารอยู่ไหน
ต้องตีอ่ะ
แตกไม่ได้ไม่มีนี่
เฮ้ยมันมาบังไอ้นี่กูไปฆ่ามันเออ
ไอ้กูแทงอยู่ไม่ต้องกลัว
ไปเดี๋ยวก็เฉามา
เวนเกิดแล้วนะเวนเกิดแล้วนะ
แทงอยู่กูแทงอยู่
เจอเอาเฉาเอาเฉา
บอลถอยมาเถอะ
เออกูแตกกูไม่น่าเข้าไปเอาเฉาเลยว่ะ
เฉามาตายไปเป็นชาติแล้วเอาเวนได้ป่าวะ
กูหมายถึงไปเอาวิญญาณมันมา
ไกเอาเวนไกเอาเวนไกเอาเวน กลัวอะไร ไล่ไล่มันไล่มันอย่าให้มันขายตีสวย
อาเวนเอ อเซตมันไม่มีเลยเลยเซตมันไม่มีเลยเลยเซตมันไม่มีอะไรนอกจากเงินละมันไม่มีอะไรเลยมันไม่มีอะไรเลยเออแตกแตก
กูไม่รีบกูไม่รีบพวกมึงเองมึงดันกันไปเลยตาม
แต่แต่แต่หกหกแล้วพี่เจมเอาหก
แต่กูยังไม่ไม่หกหกเก้าแล้วไม่สวยไปเจ็ดเจ็ดเจ็ดต่อ กำลังไปเล่กำลังไปไปไล่เฉาให้ด้วยไปไล่เฉาให้ด้วยตัวแท้งอ่ะไปไล่เฉาไกด์ไปไล่ไปไกด์ไปไล่ไกด์ไปไล่ไกด์ไปไล่ไก่เล่อ่ะเออสวย
ไปเวนอยู่ล่างเวนอยู่ล่าง
slow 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 เอาเฉาเอาเฉาเอาเฉา
อันนี้เอาเฉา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 
เอาเฉาไกด์ยกสวยๆเออไม่เป็นไรกำลังไป
ฮัลโหลฮัลโหล
เอาเฉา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 
ปีเตอร์โดนทิ้งท้าย
สวยไกด์สวยสวยไกด์ เออเอาบาลอนเอาบาเอ้ยเอ้ยมันบวกมันบวก
เอา
มาร้อนอะไรวะ
ใส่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 
ไม่รู้กับมั่วๆเออแต่ถ้าเวนกูเล่นเป็นคอนเดมเอ้าไม่ได้
ไม่ต้องมีก็ได้ดีกว่า
เออเซตกูก็เล่นเป็นเหมือนกัน
สวยสวย
พี่ยังจำเป็น
เฮ้ยเซตตีไม่ได้เหรอตีได้ไปดีกว่า
<laughs>
ไอ้เหี้ยพี่มีหน้าที่แค่โดนนอติลุสฮุกแล้วก็ตายไปเหรอ
ไม่ตาย
ไกด์ไกด์กดกดเดินเล่นกับมาเดินเล่นกับมากดดีวอลต่อไปก่อนกดดีวอลต่อไปก่อนกดดีวอลต่อไปก่อน
<laughs> พวกมึงเล่นเหี้ยอะไรกันเนี่ย
ตายช้าก็เกิดช้า
เอาแตก
เจอตัดไฟตาย
เดิน เกมยื้อพี่เจมเกมยื้อ
เฉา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 
เอาให้ตายตัวหนึ่งอ่ะขอตัวหนึ่ง
เก่งมาแล้วอันนี้มาแล้ว
อุ้ย เชี่ยไม่เอาพี่เราแบบเราอยู่เพิ่งดัน
เล่พาไปไก่พาไป
ไปไม่ได้ไปไม่ได้
แล้วอมกูทำเหี้ยอะไรกูมีโกด
เอาเหรอไม่บอกอ่ะ
อุ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอ็นไม่เอ็นไม่เอ็นกลับไปบอลลอน บอลลอนได้เปล่า
อะจะเอาปะล่ะ
กลับไปบอลลอนได้เปล่า
เอาปะล่ะเอาปะล่ะ
เอาป้อมเอาเอาสองป้อมนี้ก่อนแล้วกลับไปบอลลอน
โอเคโอเคจัดไป
อ่าอ่า
จี๊บไม่มาพี่
ชีฟอยู่นู้น
โอ้ยเหี้ยเอาไม่ได้ไอ้สัตว์ เอาดิเด็กมันห้าวไอ้เหี้ยเด็กมันห้าวเด็กมันเปรี้ยวตีนไอ้สัตว์
เอาที่นี้ก็ได้เออ เออ เออเด็กเด็กมันสดเด็กมันสดเออเออ
เปรี้ยวตีนไอ้สัตว์เปรี้ยวตีน แทงป้อมไปเลยไอ้สัตว์เออเอาแม่งเออมังกรเออเออไปไปอย่าไปสนอย่าไปสนเดี๋ยวกูลดกรอบป้อมให้ไปไป
เออได้ได้ได้ป้อมได้ป้อมเออได้ได้ เออ แล้วก่อป้อมเหรอวะ
ไป ไปกูจะตายแล้วไอ้เหี้ยมีอมมะเนี่ย
ไม่รอด แตกหนึ่งแตกสอง พี่โหดมากมันเอาเออเออเออใช่เออเออเออ
เฮ้ยใครโดนอ่ะเอาได้ปะวะซ้อนทันปะ
ทานทานผมร้อนทาน
ไปดิไปดิไปดิอ้อมหลังดักดักฆ่าแม่งเลย เฮ้ยเอาได้นะกำลังไปเอาปะ
ต้องเอาแล้วแหละ
อ้ากูแตกอย่างไว
เอาดิเอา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 
ไม่มีใครเอากับพี่เจมส์เลยไม่มีใครเอากับพี่เจมส์เลยเจมส์อยู่คนเดียว
ภาวนา
เฮ้ยแต่พี่เจมส์โหดมากพี่เจมส์เวนมาฆ่าเวนก่อน เออเออเวนตายมันทำอะไรไม่ได้แล้วเมื่อกี้มันทำอะไรพี่กูโอ้ย อ่า
ปล่อยมันพี่ปล่อยมันมัน เอา
โทษโทษ
ชนะไฟพระเวไม่ยอมยิงพี่เจไม่ตายเว้ย
แก้วไป
เออเฮ้ยไม่ต้องนะตีตีป้อมเสร็จแล้วกลับมาบอลไอ้มังกรกลับมามังกรไอ้มังกร
เอ็นเหรอไอ้เหี้ย
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่ปล่อยไม่ไปกวนเดี๋ยวพี่เติ้ลเอ็นแน่เลยพี่เติ้ลไม่ไหวแล้วกลับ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  ไม่เอา
เก้าร้อยสแต็กแล้ว
กลับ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 อากลับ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 
กลับไปเอามังกรกลับไปเอามังกร
อากลับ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 
เออเออโอเคโอเคนี่คุยกันรู้เรื่องนี่หว่าเราคุยกันรู้เรื่อง
ไอสัตว์มึงแหย่มเหรอมาดิมาดิ
อ่ากลับไปเอากลับไปเอามังกรพี่มังกรสามตัวมังกรสามตัว
มาดิ มันเอ็นแหละไอ้เหี้ยกูไม่ตีมันก็เอ็น
ไม่ไม่มังกร
ไอสัตว์
เออ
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 ไอ้เหี้ย
ทำไงกูก็ damage กูก็ไม่ขึ้น
มันหัวร้อนด้วย
ได้แค่นี้
ใช่เหรอ
เออมันบอกว่าน่ะสว่างแล้วปักปากน่ะ
อ่า
หัวร้อนไอ้เหี้ย
You are but his pale shadow.